บานแล้วเห็น
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน
สบายดีจ้า
สัตว์เสือ วันนี้เราก็จะไปหาเห็ดจ้า
สวัสดีพี่น้อง
ไปหาเห็ดแต่สาวๆพี่น้องยังคืมอยู่
เห็นเห็ดอยู่บ่
มืดอยู่
เห็ดไปแห่งเห็ดดอกน้อยดอกสีดำสีขี้ดินซ้ำพี่น้องเอ้ยเห็นเห็ดปดจ้า
เนี่ย
ใส่แต่สาวเดี๋ยวพี่น้องก็สิว่า พ่อเห็ดไข่ละจ้าพี่น้องนี่เห็ดไข่คือเห็ดไข่ค่ะดอกงามงามพี่น้อง สวยจริงอะไรจริง เห็ดไข่มันจะออกตามโพนนะจ้า ดอกเดียววะ ปกติออกเป็นหมู่เนาะ ไปจีป่นพี่น้อง โอ้ยทั้งมืดทั้งหกพี่น้องเอ้ยพ่อเห็ดละจ้า ใส่ เห็ดหักกระพ่น
เห็นบ่
กอหน่อไม้นี่พี่น้องเห็ด
มามา
ดอกกำลังตาหัก หักกระพ่น ถ้าพ่นลายไปแต่
ฮะ อยู่หาจูมเนี่ย
หมูน้อยเนาะ หรือมันมันได้ออกปะวะ หมุนป่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเห็ด
เห็นบ่
หักกระพ่น
น่ะ
ว่าตั้งหักกระพ่นได้อีเลียแล้วเนาะ มันมันได้ออก
น่ะจูมฮะ อืม
นี่พี่น้อง เก็บเก็บ
ออกหน่อยแท้
<laughs> มันมาว่าเก็บหมูเดียวกระตาหนึ่งพี่น้องเออแบบมือนี่พ่อหมูแรกของเราเฮ็ดหาดอกหกดอก อยู่ใต้กอหน่อไม้
นั่นเลย
น้องจ้า เห็ดปวก
กระจายมันเอาตัวเห็น
นี่จ้ะ พี่น้อง บอนที่เขาเก็บเมื่อวานมันออกอีกแล้วพี่น้องแต่ว่าเขามานั่นห้อยเขาเจ้าเก็บจะหมุนอุ้ยปุ้ย
เขาเจ้าเก็บก่อน
แต่ก็ยังเสิร์ฟไปเห็ดปกตับได้ใส่
เวลาเลือกอันมันออกอีกมันออก
ประกอบไปเห็ดปกตับไปใส่ได้นะ
ดอกมันออกเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวนี้เขาบริเก็บแล้ววันนี้
ทำดอก
สองดอก
ไปเอาอยู่ใส่
แถวนี้
หาเบิ่งแล้วบ่
ว่าโมงอยู่เลยปะ เอ๊ะ
เดี๋ยวเด้
เก็บเลย
ลองเห็ด
บ่ได้มีแล้ว
เก็บลำเก่าเมื่อวานแต่ว่าห้อยเขาเจ้าเก็บจนหมุนเลยนะ
บ่แล้วตอนเมื่อวานนี่นะ เมื่อวานที่ผมออกก็มี มันออกต่อกันเลย
แล้วเขาจะมาเอาก่อน
เห็ดปวกน้อยเป็นแบบนี้แหละ
เนี่ยทางพี่ก็มีนะจ๊ะ
เขาเจ้าก็เก็บบ่เบิดคือกันแม่นบ่ มันออกกลาม
นี่แหละมันจะออกลามไป
แม่นพี่น้องเบิ่งเห็ดน้ำกัดจ้า
เรื่อย
แต่ว่าห้อย บางเมื่อปิดเมื่อวานถ้าเอาแต่มุมนั่นเนาะ จ้าพี่น้องเห็ด กำลังสวย ดอกงามๆเนาะ เมื่อวานน่ะพากันเอาแต่มุมเดียวพี่น้อง
ๆยัง
บัดนี้มาเบิ่งในห้อยเขาเจ้าเอากับมุนไอ้ปุ้ยกันได้แต่ก็ยังมีเหลือให้เราเก็บอีกอยู่
ไม่ใช่เป็นเกมมันที่เห็นนะเป็นเอาเอาที่ สุดท้ายเราก็ได้คือเก่า
แม่น
ทางนั้นโบราณมันอะ
เห็นแต่ส่วนมันเห็นแต่ปลายดอกพี่น้องได้เก็บหลายอยู่พี่น้อง บ่ได้เก็บหน่อยอยู่เด้อเด้อเด้
นี่นะเอ๊ะ
กำลังพ่น ดีแต่ตาดาวอย่างกายเมื่อกี้นะ เป็นอยาก
เนี่ย
พี่น้องมีแต่ดอกงามๆจ้าหลายอยู่จ้าหลายอยู่จ้า
แต่ที่ยังมาถ่ายไว้ดู
โอ้ยหักกระโพดอีกนี่
อันนี้เห็นแต่ปลายนะเห็น
เห็นแต่ปลายดอกมัน นี่พี่น้อง นี่คือดอกเห็ดปวกนี่หักกระพ่นนี่สีสับลาบอยู่ ถ้ามันหักกระพ่นนี่ดีแล้ว พี่น้องมาเก็บเห็ดปวกน้ำกันนะจ้าหมานหมานจ้ะพี่น้อง แล้วหมูนี่หมูใหญ่อีหลีเนาะขนาดเขาเจ้าเก็บก่อนเลย
ว่าไม่ตรงทางเขาก็ออกเลย
อันนี้
มาแล้วนะใครสิขึ้นมาได้
เอาเจ้าของนี่เห็ดนี่ เอานี่มันจะง่ายอ่ะ ปลานั่นแหละ หักกระพ่นนะ
อืม เนี่ยความจีความตินเลยล่ะเห็นแต่ปลาย
เห็นแต่ปลายนี่เนาะไอ้นุ่มพี่น้องเบิ่งเบิ่งเห็ดปวกพ่นใหม่ น้อยแท้น้อยว่าดีเลย นี่ <laughs> เบิ่งนี่
ดอกน้อยการยาว
ป้าหักกระพ่นอย่างดีเนาะนี่
การยาว
ดอกมันยังน้อย สุดแต่หอยเขาเจ้าเก็บ นำได้เลย โอ้ยอยู่พี่ก็มีจะเดียบ
เหยียบแล้วเหรอ
<laughs> นี่เด้
เหยียบเข้าไปเลย มัน
ดอกมันน้อยแม่นมาเห็นเนาะ
ดอกใหญ่อยู่ดิ
พอดีแกงพี่น้อง น้องเอ้ยพอดีเก็บให้ปวกน้ำกันเด้อจ้า
เนี่ยเราจะโค้น
จะจูมนะจ้าพี่น้องจ๋า อันนี้คือลำเก่าหมูทำมาเก็บเมื่อวานนี่แหละ นี่ ลำเก่าหมูทำมาเก็บเมื่อวานพี่น้อง
มันก็ ขึ้นมา
นี่จ้ะ มันลามออกหลายแห่ง
จะเก็บก่อนเนาะ
หมู่ที่สองที่เขาเก็บเมื่อวานแหละแต่ว่าเขาเจ้าเก็บก่อนไปส่วนหนึ่งเลย เราก็ยังได้มาเก็บลำอีกก็ยังได้หลายเติบพี่น้องพอแกงไปแล้ว พี่น้องเห็ด อันนี้กำลังบานดอกงามๆนี่จ้ะ สวยจ้าพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำกันนะจ้า เก็บลำเก่าก็ได้พอแกงพี่น้องขนาดเก็บหลายคนเลยเดี๋ยวนี้นะ เก็บลำกันไปลำกันมาแหละพี่น้องเอ้ย
จน เห็นบ่
ฮะ
เขามากวาดจุดเป็นเออเตอ
<laughs> นี่ว่าแฟนก็เขากวดเมื่อวานเอง
มากวาดว่าในบริเป็นปานนี้
พี่น้องเห็ดปวก มันคือเห็ดปวก หมุนปากเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องจ้า หมดแดงกับพอหมดแดง
เบิดแล้วบ่
พี่น้องพออีกแล้วจ้านี่เห็ดพี่น้อง แต่ว่าบานแล้ว จ้ะ มันต้องออกกล้ามไก่เลยนะ หอยเก็บมาว่าได้แหละพี่น้องแต่ว่าบ้านเก็บฝั่งเทิงมันนี่
กันมาถิ่มฟ้าอะไรทีเรา
นี่เด้
เธอต้องพามาพาไปใช่
พ่อเห็ดและถิ่มฟ้าดิ เรามาเก็บเห็ดน้ำกันนะจ้า เพราะว่าเขาได้ลงมาทางนี้เนาะเก็บแต่ทางเทิงหมู่ที่ได้กระตาหนึ่งแหละพี่น้องเก็บแต่ทางเทิงมาลงมาเก็บขังหวยเนี่ย
เอาเก็บ
อันนี้คือเรือจากห้อยเขาเจ้าเอาพร้อมในนี้นะ ตั้งมันออกหมู่ใหญ่เลย มาจะได้เฮ็ดก็ไม่ได้ลำเก่าเจ้าของอามูฟ้านั่นแหละพี่น้อง
มันต้องพอดีงาม
เก็บเห็ดในมวนย้ำเก็บเด้อจ้าสิข้านตอนน้ำขูดตีนล่างจ้า แต่กระมวนตอนกินพร้อมจ้า พ่อเฮ็ดอีกละจ้ากำลังว่าสิยางมะขามหวยพี่น้อง ที่แรกว่าสิบมาทางนี้แล้วจะไปอีกทางหนึ่งหรือมาว่าพ่อเฮ็ด นี่จ้าพี่น้อง เป็นแปดแล้วจากกำลังพ่น ดอกงามงาม
ผมจีดิน
จ้า
เอ๊ะ
แต่ดอกงาม
ผม
นี่พี่น้อง
เห็นแต่ปลาย เอ๊ะ
นะ
เพราะจะไปเห็นง่ายๆแล้วบางทีพี่น้อง สีกับสีคิดดีประเทศแต่ปลายดอก
ปลาย
จ้ะ
บ่เบิ่ง
เรียง
บ่เบิ่งอีหลีรอบ่เห็นได้
คนยัง
นี่ บางไหนมันฮักกระพ่นอีหลีรอเนาะเห็นแต่เนาะ เบิ่งเห็ดนะ บุดินขึ้นมา
โอ้เป็นแกงคักขนาดนี้
นี่จ้ากระพ่น
น่ะเห็นแล้ว ก็สิเห็นตอน
หากเห็นแต่ปลายมันหน่อยๆเองพี่น้องเออลอง เบิ่งกับคักกับพี่น้อง หน่อยก็หน่อยโฟด
เรื่องคือมันยังเอาก็
บนเก้าจะมาโลก
เนี่ยคันฮักกระพ่นสำเนียงมาอื่นมาแรกนะครับมาเก็บเอง
เรื่องคนหลายกว่านี้อีก
เคยบอกเขาเก็บมาวานเนี่ยนะเนาะ เก็บมาวานพอมาบัดนี้บอกเขาเจ้าเก็บว่า ติดแปน นี่จ้าพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้า หาบอนขามหวยกับพ่อเห็ดพี่น้อง
มา
พี่น้องมาเบิ่งเห็ดกำลังพ่นนี่พี่น้องก็เป็นจีได้หน่อย มันเลย งามแต่แต่
เออแมลงค่ะเต็มพื้น
ออกได้นี่นี่มาแรงเนี่ยออกไปนี่นี่พี่น้อง เห็ด หมูใหม่ๆจ้าแต่ก็ มันได้เคลียร์เบิ่งเบิด
ดูบอกว่ามาแมลงเขาเอา
มันหักกระพ่น มันลามเลยเห็ดนะเนาะ หักกระพ่นดินบ่เบิ่งบ่คักก็บ่เห็นนะพี่น้องบางทีขนาดเฮาผู้เก็บไปเก็บมายังเหยียบไปนำจังลำมาเห็นบ่อนเก่า จ้าพี่น้องเห็ดงัดขึ้นมาจังซี่แหละจ้า เสียงพวกพวก นี่
เขาเหยียบจนหัวแปรหัวแปร
<laughs> จะเข้าจะเข้าแหละ
เฮายันเฮามันสบาย
เฮากระเหยียบว่าเฮาแหละนี่
ไม่ได้เฮายังว่าเขาจะมาเนี่ย
มันทางหย่างเนาะมันแปลนอยู่บ่อนทางหย่างพอดีบ่คิดว่ามันสิมีพอใดก็ได้ มันบ่ทันได้บานเขาก็บ่เห็นแหละ จ้ะ พี่น้องมาเบิ่งดอกเห็ด ไปสิไปหาเห็ดง่ายๆเจ้าเบิ่งแน่หากระพ่นกระพ่น หากระพ่นหากระพ่นอีหลีอะหรอ นี่ เห็นแต่ปลายดอก เราเสียบลงไปข้างล่างมันก็จะเป็นพงๆเนาะพงปวก เห็ดขอบหัวแล้วมันออกมันออกงูใหญ่เลย
อุ้มดี
อืมมึงเนี่ยเคลียร์นะ
มันอยู่ข้างล่างเนาะ
มันพ่นซ้ำอ่ะนะ
อืม
มันมันได้ออกมาซะมันยังอยู่พื้นดินอยู่ นี่พี่น้องเห็ดอยู่พื้นดิน นี่ นี่ แมลงมาเอาหาเบิ่งอีกคือสิสีสปลาดอยู่บ่จักเจ้าว่าลามไปเบิดทั่วที่บ่จัก
อันนี้ก็โคตรใจเลย ป้าดินะเห็นไหม
มันมันได้ขึ้นมาพ้นจากดินเนาะ
คันได้ขึ้นเนาะ ขุดเอาเลย
แต่มือเดียวนางกระบาลแล้วนะก็
ฉันไม่ขุดนะจ๊ะ ไม่ขุดก็ไม่ได้นะจ๊ะ
มันในดอกมันนะพี่น้อง หักกระบุดินขึ้นมา
ใช่
พี่น้องโมเมนต์หน่อยนะพี่น้องตอนแรกมันหน่อยเขี่ยไปทะเลแห่งกระเพาะเจ้าเบิ่งในเฮ็ดนะ สีสปลบอยู่แต่ดอกงามๆเฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ย เก็บม่วนแต่แถมมาเดินมาเก็บน้ำกัน
ทีนี้
นี่
ความจี
นี่ข้างล่างนี่ สับหนึ่งบริเห็นนะพี่น้องว่ามันหักกระบุดิน ว่าหักก็ขึ้นแต่ปลายดอกเพิ่นนะนะ ลายลายพี่น้องลายลายเฮ็ดปวก ทาง
ดอกไงดอกน้อยปนกัน
ถ้าพูดมีปะ
ดอกงาม
งาม มีปะแต่ทางพุ่น
อืม มันออก
ๆการยาวขนาด
เฮ็ดห่วยมันชุ่มมันดินมันเลิก
เอาเอาขึ้นไปเทิงผูกตาให้เจ้าจัง
แล้วก็ตามมาพี่นี่
ขึ้นมาที่ความลงไป
<laughs> ความจากลงห่วยจะได้พาไป เสอะเอาอยู่แล้ว
ค่อยสิกิ้งลงห้วยปะเนี่ย
<laughs> คนก็สิลงห้วย นี่จ้า
อืมผูกประสบลาภ
นะก้านยาวๆงามๆใหญ่ๆ
ดอกยาวดีเนาะ ดอกสวยๆเลยจ้ะพี่น้องมาเก็บน้ำกันได้จ้า ตีนมันยาวๆเนาะ
ดอกน้อยใครแต่ว่าตีนยาว หวานๆเลย
นี่จ้ะพี่น้องได้หลายพอสมควรแล้วจ้าเฮ็ดก็ได้พี่น้องเอ้ย สามสิกิน
ทาเป็นทาจิ้ม
พี่น้องพ่อเฮ็ดอีกแล้วจ้าจะไปออกกลางแปนเถอะ นี่งามๆนี่พี่น้อง ออกทางคนย่าง ปลาเรือหอยจะนี่เสียบ เหยียบจังเห็นบ่
แม่นเหยียบจังเห็น
ได้ยินเสียงกรอบบ่
พอดีก้มลง ป้าดไปจะก็เยี่ยมได้แล้วเนี่ย
งามเนาะแต่ตัวมันออกลามแถวนี้ก็จะ
ออกแปลนฮะ แปลนกระดอก
ทางยากเลยแหละนี่นะ
ป้าเสียดายเนาะ
เสียดายดอกตัวเหยียบนี่แหละ ดอกบักใหญ่นะ ป้าพี่น้องดอกงามๆมึงพี่น้อง
เราเอิ้น
สวยๆ
เราเอิ้น
พี่น้องอย่าปากเสียงดังเขาจะเสียงยินพี่น้องพ่อเห็ดหมูใหญ่อีกแล้วโพดโพว่าเห็ดดิ
งาม ยังเคลียร์ยังหลาย
ป้าพี่น้อง
ลองเคลียร์ค่อยเอาเคลียร์ค่อยเอา
จะเบิ่งดอกเห็ด จะเบิ่งดอกเห็ดว่าคือบ่โพดไปเห็ดแท้มาละจ้ามื้อนี้พี่น้อง ดูยาวๆไปเลยจ้า ลงคลิปจากสามสิบนาทีไหม ให้พี่น้องเบิ่ง งามโพดงามโพ ของเขียดแตกนะ ถากระตากับว่าจะเถื่อคนสิมาพอกก่อนซะแล้ว พี่น้อง โพดว่าเฮ็ด บ่ได้มีแค่มุมนี้นะจ้าพี่น้องจ๋า
ต้น ข้างในหลาย
ผู้ข้างในผู้ก็ซีสภาพผู้มันลามอยู่พุ่นนะนี่
แม่น
พี่น้องเฮ็ดเองคือมากระดอกกระเดียแท้ผู้ โพดว่าเฮ็ด อ๋อ พี่น้อง มันคือเห็ดปวกกระดอกกระเดียแท้นี่นะฮึ ป้า ผู้ จูมสีสปรูสปลบเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย โพดโพว่าเห็ด
เอาเอาลามฮอดพี่พี่นะเอาไปลามอะไรพี่ไป
หลายผลมันลามไปฮอดพุ่นแหละเพอเพอลงฮอดตะพังหวยพุ่นนี่ หลายแท้หลายว่าพี่น้องเอ้ย พี่น้องกำลังเก็บเห็ดจ้า เขาก็สิเก็บใส่หมวกให้แหละพี่น้องเขาบ่ให้เขาบ่ให้ถือว่าบ่ให้วางใส่ดินเพราะว่า คันวางใส่ดินแล้วมันสิบ่ออก ถ้า น้องสะใภ้ก็เก็บเห็ดอีกหมู่หนึ่งอีกอยู่มุมหนึ่งแต่เอิ้นมาก็มาว่าถือกระตามาใบเดียวพี่น้อง บ่ได้ถือกระตามาหลายใบ บ่คิดว่าสิพ่อหลายปานนี้พี่น้องเอ้ยโพดว่าเห็ดนี่นี่ งามแท้งามว่า นี่พี่น้องเห็นว่าเห็ด สีสปลบสเปลบเจ้า
หมู่ที่เราเห็นมันก็เฮ็ดแบบนี้แหละ
อ๋อ อันนี้เขาบ้านเคลียร์เดี๋ยวกัดซี่เสีย
อันที่เราเห็นผมจูมมันนะ
นี่
มันก็จะออกต่อแบบนี้
มันได้หักก็ขึ้นนะ ซูมน้อยหักก็ขึ้นกระลาย เนี่ยพี่น้องหักกระพ่นนะ ลาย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 
น้ำ
สามสิบเก็บจ้า มันอยู่ทางคนอย่างพอดีพี่น้องเอ้ย คันทากระตากับน้องสะใภ้เพราะว่าญาติ คนมาพ่อเก็บก่อนหักก็ได้ หลายแท่เห็ดกะ เจอหมูใหญ่แล้วจ้า นี่เก็บยาวๆไปเลยจ้ะ พี่ลึกว่าเห็ด
เราเอิ้น
มันคือป่าเห็ดพี่น้องขนาดเขาเขี่ยยังไม่ได้ละเอียดได้นี่เขาสิเก็บไปนำ เก็บที่ส่วนเท่าเห็ดงามๆนี่ไปก่อนจังมาเขี่ยอีกเทื่อนึงพี่น้อง เดี๋ยวคนสิมาพ่อ ในดอกเห็ดนะพี่น้องฟังพุ่นกับสับลาบอยู่นะ สามสิเก็บมวนพี่น้องเอ้ยเห็ดลายแท้ลายว่า วันนึกว่าสิพ่อผู้ใหญ่ว่าสิพ่อน่ะบ่ได้ยากเนาะยากมาเลยตำตึกเลย
แม่น
ข้าเจ้าบ่เห็นแล้วเพราะอันนี้มันคุมไว้ แต่ เออทักพี่ไปไว้ โพดไปเฮ็ดพี่น้อง สามสิเก็บมวนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแท้เฮ็ดว่า พี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง มาเบิ่งเก็บเห็ดนำกันพี่น้องเบิ่ง
หกก็หกเนาะ
สามสิบเก็บหกโอ้ยพักกันลากใบไม้ออกคุณ
มันหมักหกเลยเห็ด
มันเป็นหมุงนี่นะจังหวะเห็นดอกบานมันคันบ่เห็นดอกบานก็บ่พอเนาะ
หมู่เห็น สี่ห้าดอกเห็นอยู่หั่นเห็นทางทางยางอีแปดนึง
ก็
คันบ่เห็นดอกบานนะบ่พอดอกมันเป็นหมุงหมุงไม้หมุงเครือนี่นะเครือกระแดงนี่จังเห็นบานมันดอกลงแต่ส่องเบิ่ง
หมูแดงก็สิมันยังหากระบุบนเฮาเก็บไปละ
เห็ดงามจ้านี่
หอกใหญ่
มีแตะจูมสี่สิบลบจุพี่น้อง
ตำนี้พอดีงามเห็ด
นะพอดีแกงแซ่บ
น้อยอะไรก็ขี้ค้านเดา
พี่น้องมาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดปวกน้ำกันเด้อจ้าเก็บอันนี้ นี่พี่น้องฮักกระพ่น
เห็นว่าอันบานแล้วก็มีอันชมพูก็มีมันออกต่อกัน
มันออกมันออกต่อๆกันเนาะ นี่หากาจีขึ้นมาหากระบุขึ้นมานะ
หากระบุบนเอานะ ตัวใหญ่ก็มีคือกัน
ปัดดอกบานก็มีพี่น้อง มึงเนี่ยงามๆสะออนว่าพี่น้องนี่
คนเคยเอาไปกายนี่เด้ ถ้าแม่นบ่เคยเอาก็บ่เห็นมันดอก มันหากระเขือน
อันนี้มันคุมไว้ถ้ามันมีดอกบานก็ยันได้ย่างกายกันเยอะ มีดอกบานซื้อ
ว่ามันหกเกินใครก็บ่ค่อยเห็นมันแหละ
จังหวะสิได้พี่น้องเอ้ยหมู่บักใหญ่จังหวะสิได้
นอกจากที่เขาเคยเอาแล้วเขาจะมาส่อง
โพดประเฮ็ด พี่น้องเห็ดลามมาฮอดตะพังหัวไปนะพี่น้อง สีสปลบสีสปลาบจนว่างามป้า มันออกตามตะพังหัวพี่น้องว่าแล้วมันสิลามลงมาฮอดหวยแน่นอน ลามลงมาอีหลีพี่น้องนี่มีแต่ดอกงามๆสีซี่อยู่จ้า นี่จ้า นางเก็บแล้วพร้อมนี่จ้า พี่น้องจ๋ามาเก็บเห็ดลำเก่าเขาแต่เขาก็ยังถิ่มไปเหลือให้เราหลายอยู่ นี่พี่น้อง นี่จ้า เนี่ยอยู่ข้างในก็ซี่อย่างเดียวพี่น้อง งามๆเนาะ แต่ตาหักกระโดดเห็ดกระไดตะอุตะเอะอยู่ ได้หลายเต๋อได้กำ สองกำเนี่ยพี่น้องเขาถิ่มไว้ให้ เขาเก็บบ่เบิดเขาฟ้าว
เก็บเอาอะไร
เขาหาบ่ละเอียดเนาะ
เก็บเอากันหลายเติบอะ
เขาหาบ่ละเอียด เฮาละเขี่ยจะได้ปิดไป พี่น้องจ้าพี่น้องเบิ่งเห็ดน้ำกันล่นกระตา นี่ ไปสวยอยู่จนว่างามพี่น้องเอ้ยเห็ดนะซ้ำสิกินซ้ำสิแกงพี่น้องจ้า โพดโพว่าเห็ด พี่น้องหาเห็ดมาแล้วก็เรียวเรียบร้อยก็จะได้เมื่อแหละพี่น้องก็เลยมาแวะเที่ยงให้เที่ยงนาจ้าอันนี้ก็คือเห็ดเต็มกระตาพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆเห็ดเต็มกระตาจ้าพี่น้องจ๋า สามสิกิน แล้วก็ผักขะแยงไปเก็บมาจากนาตัวเองนี่แหละเราจะเอาไปแกงหน่อไม้งามแท้งามว่าพี่น้องเอ้ย แล้วก็ข้าวโพดสวนเฮาเนี่ยแหละจ้า ข้าวโพดสวนเฮานี่แหละจ้ามื้อนี้เพราะว่าหาเห็ดก็หาหล่อมาจนฮอดส่งนาเจ้าของนะพี่น้อง ส่วนนี้ก็หน่อไม้จ้ะ นี่ มาหาเห็ดหาหอนก็บ่ได้เสียเที่ยวได้หลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องเอ้ยเครื่องปลูกของพังของเฮาแหละ จังไดก็ แต่ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณสุขุสุขคนที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่คอมเมนต์เด้อขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นางเด้อจ้าพี่น้องจ้า จะได้ก็อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อจ้าปลอดภัยจากโรคโควิดเด้อจ้าสำบายดีจ้า